สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ 288 เมื่อครั้งในอดีตที่ประสบพบเจอ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันมาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ที่นี่ที่ไหน ข้าเป็นใคร เอ๊ะ ทำไมข้ามาอยู่ที่นี่ได้ โอ้ ขุมพลังดวงดาวเพิ่งเกิดงั้นหรือ แถมเป็นเปลวเพลิงที่แท้จริงอีกด้วย โฮโฮ เจ้ายังอ่อนแออยู่นัก ข้าจะช่วยเจ้าเอง เอ๊ะ เอ๊ะ เอาล่ะ นามของเจ้านับจากนี้ก็คือ เปลวเพลิง 3,000 โชติช่วง น่ารักจังนะครับตอนอ่อนแออยู่ ได้สิ ได้สิ ท่านพ่อ อ๋อท่านแม่ อย่ามาเรียกข้าว่าท่านแม่ ข้าเป็นผู้ชายเฟ้ย โดนดีดเร็วเลยนะครับ <laughs> เอาล่ะ ตามข้ามา ได้เลยท่านแม่ ท่านแม่ผู้ชาย เรียกข้าว่า นายท่านซะ 5 ปี 96 องศาเซลเซียส 10 ปี 100 ปี ข้ารู้สึกดีใจมากที่ได้อยู่ข้างนายท่าน ข้ารู้สึกว่าพวกเราคงจะอยู่ต่อไปนานนับพันปีหมื่นปี หรือมากกว่านั้น นี่ ยังไม่ใช่เวลาเจ้ายังอ่อนแออยู่ ห้วงมิตินี้ยังเบาบางมากกว่าข้างนอกนัก แต่อันตรายเกินไป ข้าไม่อาจปกป้องเจ้าได้ น่าสงสารนะครับ อะไรจะร้องทำเพื่อ เอาล่ะ เอาล่ะ ข้าจะมาหาเจ้าอีกครั้งด้วยผนึกมังกรนี่ อยู่ในโลกนี้ รอข้ากลับมารับก็แล้วกันนะ รอข้าด้วยสิ นายท่าน โอ้ย เพราะอ่อนแอสินะ เพราะข้าอ่อนแอใช่ไหม ถ้าหากข้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วแล้วก็ สักวันหนึ่งจะไปยืนอยู่ข้างนายท่านใช่ไหม ต่อสู้ร่วมท่านใช่ไหม หมื่นปีต่อจากนี้ข้าจะแข็งแกร่งให้มากขึ้น นายท่านข้าจะรอ คอยท่านกลับมาอยู่เสมอ จุดจุดจุด ฮึ รูปแบบนี้สะกดเปลวเพลิง3,000ได้อีกไม่นานแล้วสินะ ที่เปลวเพลิง3,000จะตกเป็นของเรา ฝันไปเถอะ พระเอกทนไม่ไหวแล้วครับ มหาเปลวเพลิงทะเลคลั่ง ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้า ได้ไปง่ายๆหรอกข้าจะทำลายมันซะ เสี่ยวเอี้ยนเจ้า มันบ้าไปแล้วหรือ ไปหาที่ตายแล้วหรือไงกัน แย่ละสิ หาที่ตาย ตึง ฮ่า อย่าหลุดจากค่ายกลดาราสิฟะ ฮิ พระเอกยิ้มไปแล้วครับ แตกไปแล้วนะครับค่ายกลของพวกมัน อะค่ายกลแตกแล้วเสี่ยวเอี้ยนข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ สั้นจังวะ มีเลย ขออภัยด้วยนะครับมันหลุดช้าไปหน่อย เอาชีวิตเจ้ามาซะ พระเอกโดนโจมตีนะครับ เสี่ยวเอี้ยนอันตราย ตึก ปลึง ผู้อาวุโสมาช่วยไว้ทันนะครับ ชิวหลิง เสี่ยวเอี้ยนภายใต้การคุ้มครองของหอคอยโอสถไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามยุ่งกับเขา ขอโทษด้วยที่ข้าสร้างปัญหาให้ผู้อาวุโสแรก แต่ข้ามีจุดประสงค์อยู่ซึ่งข้า ไม่สามารถทนดูเปลวเพลิง3,000ถูกทำร้ายแบบนี้ได้ เจ้ากล้าดียังไงมาต่อต้านพวกเรา หาที่ตายซะแล้ว ฉิงผู้อาวุโสฉิงหวา ท่าน ข้าก็อยู่ที่นี่ด้วยใครกล้าทำร้าย เจ้า ฮึ ไปซะสิไปจัดการกับเปลวเพลิง3,000นั่นซะ ขอบคุณขอรับผู้อาวุโส เฮ้อ ฉิงหวาไม่คิดเลยนะว่าจะมายืนอยู่ข้างเจ้าแบบนี้ ผู้เยาว์แสดงพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งแบบนั้น พวกเราเองก็อย่าได้ยอมพวกมันนักสิ ฉิงหวาตระกูลวิญญาณของเราไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับเจ้าทำไมเจ้าถึงได้มายุ่งกับพวกเรานักนะ หรือเจ้าคิดอยากจะช่วยพวกหอคอยโอสถงั้นหรือ เฮ้อ แล้วยังไงข้าจะช่วยหอคอยโอสถก็ไม่ได้หนักหัวเจ้านี่ ข้าแค่ไม่อยากปล่อยปัญหานี้ไว้ต่อหน้าเท่านั้น เหยาเฉินข้าฉิงหวาจะไม่หวาดกลัวโชคชะตาอีกแล้ว ข้าจะช่วยศิษย์ของเจ้าและอาจารย์อย่างเจ้าด้วย ลืมไปเลย ลืมไปเลย ความรู้สึกเร่าร้อนเวลาต่อสู้ เฒ่าฉิว ตามข้ามาเถอะ เปลวเพลิง 3000 ฟื้นซะสิ นี่เจ้าเสียพลังไปแล้วงั้นเหรอ ถ้าหากเจ้าตายแบบนี้ก็ เจ้าบ้า ข้ายังไม่ตาย เอาล่ะ เอาล่ะ ดีแล้วล่ะ ให้ข้าช่วยอะไรไหม อะผนึกมังกรทำงาน แต่ก่อนหน้านั้นมันยัง ทำไมเจ้าถึงได้ผนึกมังกรของนายท่านมากัน ทำไม ก็จบตอนที่ 288 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยครับ แล้วก็ฝากเพจผู้แปลบาทเดียวไว้ด้วยนะครับ เข้าไปกดไลค์ กดอ่านกันก่อนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย